สวัสดี เอฟ ซี หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่ง วันที่เรานะหมื่นพุทธาพระแท้จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านไปพบกับ พระย้อนยุคนะย้อนยุคหลวงปู่โต๊ะนะเพราะว่าคลิปที่แล้วก็เป็นหลวงปู่โต๊ะแต่ว่าเป็นเหรียญนะรอบนี้มาเป็น หลวงปู่โต๊ะแต่เป็นพระยอดนิยมเลยก็ว่าได้สำหรับหลวงปู่โต๊ะนั่นก็คือพระปิดตานี่นะนี่คือพระปิดตานะหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่นะ เป็นรุ่นตามรอยครูนะฮะตามรอยครูรุ่นรุ่นแรกนะตามรอยครูรุ่นแรกสร้างน้อยนะฮะสร้างน่าจะห้าสิบหลังนะฮะ สร้างโดยอ่า นะฮะ ชมพู่วัตถุมงคลนี่นะฮะ นี่ นะหลวงปู่โต๊ะวัดน้ำตกนะฮะวัดตำอ่าวัดน้ำตก อ่า ไซโยกนะไซโยกกาญจนบุรีนี่นี่พระปิดตาพิมพ์จัมโบ้ตามรอยครูรุ่นแรก กล้อง บอกได้คำเดียวว่าหรูมากโอ้โหหรูมากๆนะฮะนี่มีมีมีแถบทองแบบนี้ด้วยนะนี่นะฮะรอบเลยนะสวยงามมากกล้องจะเป็นอ่าพลาสติกนะไม่ใช่กำมะหยี่นะเป็นพลาสติก สีเขียวเข้มสีเขียวเข้มตัดกับสกรีนสีทองนะสวยงามมากๆแล้วก็มียันอยู่ตรงกลางนะพระราชสังวรอ่าพระราชสังวราภิมลนะฮะนี่หลวงปู่โต๊ะนี่ฮะ แล้วก็ซีนซีนมาด้วยอ่าซีนใสนะตรงสีสีทองคำว่า อ่าชมพู่วัตถุมงคลนะฮะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะฮะเขาการันตีว่าในลังเนี่ยแต่ผมได้มาเท่านี้นะฮะผมได้มาเท่านี้นะ ในลังเนี่ยการันตีตะกรุดทองคำถึงห้าองค์นะห้าองค์ผมได้มา ห้าองค์อาจจะเป็นตะกรุดทองคำก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะเพราะว่าซีนเดิมๆไม่มีใครเห็นข้างในอยู่แล้ว หลวงปู่โต๊ะนะหลวงปู่โต๊ะนี่ตามรอยครูรุ่นแรกเดี๋ยวเราจะมาแกะให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะ พระนะมีอยู่แค่สามสิบอ่าสามสิบห้ารายการเองนะบางรายการก็ห้าสิบองค์บางรายการก็หนึ่งร้อยองค์นะฮะเยอะสุดคือสามร้อยองค์โอ้โหน่าจะหายากมากอ่ะเดี๋ยวผมมาแกะให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกัน องค์แรกนะองค์แรกจะได้เนื้ออะไรโอ้โหแต่กล่องเขาหรูจริงนะเนี่ยกล่องใหญ่นะใหญ่กว่าไซส์ ปกติค่อนข้างเยอะนะค่อนค่อนข้างเยอะเลยฮะ โอ้โหมาแล้วองค์แรกองค์แรกโอ้โห ดูเนื้อสิฮะ โอ้โหงดงามมากมันฉ่ำมันสวย โอ้โหตะกรุดเงินสองดอกฮะเรียบร้อยตะกรุดเงินสองดอกโอ้โหเดี๋ยวนี้เป็นพิมพ์จัมโบ้เป็นพิมพ์จัมโบ้ใหญ่ๆช่ำๆสวยๆแบบนี้นะฮะนี่ ตะกรุดเงินคู่โอ้โหดูเนื้อสิ ฉ่ำมากโอ้โหดูด้านหลังนะนี่หลวงปู่โต๊ะชัดเจนนะ ก็ ก็อันนี้ออกก่อนร้อยสามสิบห้าปีชาตการสักนิดนึงนะสักเดือนนึงประมาณนั้น นี่ โอ้โหชัดทุก มุมเนี่ยฮะ วนตวัดน้ำตกนะฮะอ่าเลขโค้ดเก้าสองแล้วก็นี่มีโค้ดนี่โค้ดหนึ่งนะฮะมีสามโค้ดนะครับโอ้แต่เนื้อหามวลสารบอกเลยว่าสุดจริงๆนะฮะสุดจริงๆรายการนี้นะรายการนี้อ่า ตะกรุดเงินคู่ใช่ไหมตะกรุดเงินคู่ตะกรุดเงินคู่ เนื้อ เขาจะมีเนื้อใบลานนะฮะมีเนื้อชานหมากนะมีเนื้ออ่า ก้านมะลิอันนี้นะคาดว่าน่าเป็นก้านมะลินะตะกรุดเงินคู่นะฮะ บรรจุพลอยเสกผงตะไบแล้วก็จีวรโอ้โหน่าจะอันนี้น่าจะอันนี้สร้างร้อย อ่าหรือว่าอันนี้เป็นผงเกสรตะกรุดเงินคู่สร้างร้อยองค์นะ อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้น่าจะเป็นผงเกสรตะกรุดเงินคู่นะ มันก็มีตะกรุดเงินอย่างเดียวนี่ไม่มีตะกรุดเงินคู่ตะกรุดเงินคู่มีก้านมะลินะฮะ สร้างร้อย สร้างห้าสิบองค์เหรอสร้างร้อยร้อยองค์ร้อยองค์นะร้อยองค์ อ๋อมีงานกำไรด้วยนะฮะแต่เราไม่ได้กำไร มองมุมนี้สวยมากสวยมากๆอ่ะมา เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะทีละรายการทีละรายการนะ นี่โอ้แต่กล่องสวยมากนะฮะ เอาละองค์แรกมาต่อไปองค์ที่สองนะองค์ที่สองให้เห็นทุกเนื้อเลยนะทุกเนื้อเลยเพราะว่า ไหนๆก็มีเท่านี้ละแกะทุกองค์ให้กับพี่ๆได้รับชมเลยนะแกะทุกองค์เลย โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหดูความสวยปาดดำตัดส้มดำตัดส้มตะกรุดเงินคู่เอาแล้ว โอ้โห สุดคำบรรยายจริงๆสวยงามมากฮะสวยงามมากๆนี่ฮะ อ่าเลขสองเจ็ดนะฮะโอ้โหดูดิ ดำตัดกับสีส้มนะฮะดำตัดส้มแบบนี้สวยงามมากๆอันนี้น่าจะเป็นอ่าผงใบลานนะฮะผงใบลาน นี่ตะกรุดเงินคู่นะตามรอยครู สร้างหนึ่งร้อยองค์เท่านั้นนะ ได้เงินคู่สองแล้วเนี่ยได้เงินคู่นะเงินไหลมาเทมาพี่นี่ พิมพ์คมกริบนะพิมพ์คมกริบเลย อ่าอันนี้องค์ที่สองนะมาดูฮะอยากจะให้ได้ทุกเนื้อเลยนะทุกเนื้อเลยเราก็ค่อยๆนะค่อยๆหากันไป องค์ที่สามฮะองค์ที่สามโอ้แค่กล่องก็หรูแล้วนะเอาง่ายๆแค่กล่องก็หรูละ โอ้โห ทองสว่างวาบมาเลยนะสว่างวาบมาเลยโอ้โหผงใบลานเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหตะกรุด เฮ้ย ตะกรุดคู่นะตะกรุดคู่แต่ว่ามันมีคู่ข้างหลังนะฮะตะกรุดคู่ข้างหลังนะสีดำเหรอสีดำน่าจะเป็นผงใบลานนะ ตะกรุด ผงใบลานปัดบอลฝังตะกรุดทองแดงคู่นะอ้าวไม่ใช่นี่ตะกรุด ทองเหลืองคู่อ่าทองเหลืองคู่พลอยเสกสร้างสามร้อยองค์ฮะหน้าปัดบอลทองนะฮะหน้าปัดบอลทองโอ้โหนี่ โอ้วาบ สว่างวาบสร้างสามร้อยองค์นะมีพลอยเสกมีตะกรุดทองอ่าทองเหลืองคู่นะฮะหมายเลขหนึ่งห้าสี่นะหนึ่งห้าสี่ โอ้แต่ด้านหน้านี่สวยสวยฮะนี่ชอบทองทองต้ององค์นี้นะต้ององค์นี้เลย อ่าพระสร้างน้อยด้วยนะฮะอันนี้สร้างแค่สามร้อยองค์เองนะฮะสร้างแค่สามร้อยองค์เองโอ้โหถูกอกถูกใจทุกรายการเลย ยังไม่มีคำว่าซ้ำกันเลยนะฮะยังไม่มีคำว่าซ้ำกันเลย โอกาสที่จะได้ซ้ำกันค่อนข้างยากนะ ปั๊บเขาให้เอาแล้ว อันนี้ตะกรุดทองแดงคู่นะฮะรอบนี้โอ้โห เรืองแสงหรือเปล่าเรืองแสงไหม ไม่ใช่นะฮะ รู้แต่สีแปลกนะฮะสีแปลกๆหน่อยนะนี่นะเป็นพื้นออกเขียวๆนะฮะออกเขียวๆตัดด้วยอ่าสีน้ำตาลนะตัดด้วยสีน้ำตาล อ่าเลขโค้ดห้าศูนย์นะเลขโค้ดห้าศูนย์อันนี้ นี่ไม่แน่ใจเนื้ออะไรเนื้ออะไรผงเกสรหรือเปล่าผงเกสรน่าจะองค์นั้นนะฮะ อันนี้ก้านมะลินะนี่นะฮะก้านมะลิ อ่าตะกรุดทองแดงคู่นะฮะตามรอยครูสร้างหนึ่งร้อยองค์นี่สร้างหนึ่งร้อยองค์นะฮะอันนี้ แล้วก็มาถึงองค์สุดท้ายแล้วนะฮะโอ้ยังไม่ซ้ำกันเลยนะยังไม่ซ้ำกันเลยนะผมขาดอะไรไปเอ่ย น่าจะขาด น่าจะขาดชานหมากนะฮะน่าจะขาดชานหมากขอให้องค์นี้ได้เป็นชานหมากจะครบทุกเนื้อเลยนะครบทุกเนื้อขอชานหมากขอชานหมากโอ้โหทองมาแล้วฮะทองมาแล้วทององค์ที่สองมาแล้วนะทององค์ที่สอง โอ้โหเป็นไปตามฝันนะนี่เนื้อชานหมากมาจริงอะโอ้โห ขอยังไงได้อย่างนั้นนะขอยังไงได้อย่างนั้นนี่คือครบทุกเนื้อแล้วนะฮะครบทุกเนื้อ นี่บรอน บรอนทองหน้าปัดบรอนโอ้โหแต่งานคมชัดมากนะคมชัดมาก ชานบาชานหมากหน้าปัดบอลทองนะ ฝังตะกรุดทองเหลืองนะฝังตะกรุดทองเหลือง อ่าสร้างสามร้อยองค์นะสร้างสามร้อยองค์หนึ่งสองหกโอ้โหแม้แต่ตัวหนังสือยังคมคมกริบเลยนะคมกริบเลย อ่าเน่เน่เน่เนื้อชานหมากจะออกสีแดงแบบนี้นะแดงแดงแบบนี้สวยงามมาก นี่ฮะ โอ้โหทองเขานั่นก็สวยสวยนะอ่ามีใบลานนะมีใบลานมีใบลานอ่าหน้าทองนะมีใบลานหน้าทองมีอ่าชานหมากอ่าในชานหมากนะอันนี้ก้านมะลินะแล้วก็ผงเกสรอ่าครบทุกครบทุกเนื้อนะฮะครบทุกเนื้อแต่ละต่าง ต่างรายการไปนะฮะโอ้มีรายการพิเศษนะฮะพิเศษนี่ผมไม่มีอ่าเปิดไม่เจอเปิดไม่ได้นะผงว่านร้อยแปดกับ ทูโทนนะผงว่านร้อยแปดกับทูโทนนี่เปิดไม่เจอพี่ ทูโทนจะมีทั้งทูโทน อ่า ดำเหลืองนะฮะทูโทนผงใบลานหน้ากาก อ่าผงใบลานหน้าเกสรอ่าทูโทน ทูโทนชานหมากนะฮะหน้าใบลานนะคือองค์แดงหน้าดำว่างั้นนะแล้วก็มีทูโทนนะ ก้านมะลินะฮะหน้าชานหมากเขียวแดงอ่าแล้วก็ทูโทนผงเกสรหน้าผงพุทธคุณน่าจะเป็นน้ำตาลขาวนะน้ำตาลขาวแล้วก็สุดท้ายเป็น ผงว่านร้อยแปดนะฮะปัดบอลทองหน้าหลังโอ้โหทั้งองค์บอลทองทั้งองค์บอลทองเลยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ องค์พิเศษนะองค์พิเศษนะฮะ อ่าผงแล้วเป็นเนื้อว่านเป็นเนื้อว่านทั้งองค์แล้วก็ทองเนี่ยทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยทองรอบหมดเลยนะฮะโอ้โหแต่พิมพ์เขา กริบบอกได้คำเดียวว่ากริบจริงๆนะสวยงามมากนี่ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะค่อนข้างจะใหญ่นะครับพิมพ์พิมพ์หลวงปู่โต๊ะละนะพิมพ์จัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนั่นแหละสวยงามมาก อ่ะ ใครสนสนใจองค์ไหนนะฮะก็ สอบถามกันเข้ามาได้ มีอยู่เท่านี้นะมีอยู่แค่ห้าองค์เท่านั้นนะมีอยู่แค่ห้าองค์เท่านั้นใครสนใจก็อย่าลืมนะทักทายกันเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะหรือทาง ไลน์ นะถึงหรือทาง Line แอดไม่ได้จริงๆโทรมาได้นะฮะโทรมาได้ของมีจำนวนจำกัดนะฮะพระสร้างน้อยมาก และดูดีมากๆอืมใคร ที่เป็นอ่าสายเก็บหลวงปู่โต๊ะอยู่แล้วเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือศรัทธาหลวงปู่โต๊ะอยู่แล้วนะแนะนำเลยนะสำหรับรุ่นนี้สวยคมนิยมแน่นอนฮะอ่าใครที่ ยังไม่มีนะก็รีบจับรีบจองกันสำหรับวันนี้นะขอตัวลา เอฟ ซี ทุกๆท่านไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ